ลงมารวยลงมาเร็วๆลงมาโอ้ตกซะนอตกซะนอ ตกซะนอขึ้นไปหยังล่ะนี่ เพื่อนสาวหลาสิพังเด้ รวย ลงมาลงมาลงมา เอานอนเสย <laughs> นอนเสย ขึ้นไปส้มวิวบ่ เออ รวยขึ้นไปส้มวิวบ่เฮ้ย โอ้ยขึ้นกองฟืน เอ้ย ขึ้นไปส้มวิว ก็ลมมันเย็นบ่ ไม่มีลมนะ ลงมาเดี๋ยวนี้อุ้ยนอน เฮ้ยมวนหลายมวนหลายตกซะเนาะ แม่
เอ้าทำอะไร
<laughs> ขึ้นไปนอนเล่น <laughs> ขึ้นไปนอนเล่น <laughs> ชมวิว รวยขึ้นไปชมวิว ลงมาได้แล้วเธอเพื่อนสาวหลาสิล่วงลงมา อะโดดโดดโดด โดดเร็วๆอะโดดเร็วๆโดดเร็วๆ อุ้ยแมงวันคือหลายแท้ รวย อะรวยเร็ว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  โอ้ย รวย ไป เอ้ย นอนดิ้นไปนอนดิ้นไปก็ดิ้นไปดิ้นไป สิลงบ่ลง เอาไอ้อย่าไปกัดผ้า บักโหลนมาแล้วบักโหลนมาแล้ว บักโหลนมาแล้วเอ้ย เครียดบ่เครียดบ่ สิกระโดดกองฟืนบ่ขาตัวตายบ่ รวยเขียด สงสัยรวยเขียด รวยเขียดรวยน้อยรวยน้อย น้อยให้แม่เหรอ <laughs> กองฟืนบ่แม่นน้อยๆอีแม่ไปและเด้อบ่ลงอีแม่สิไปและเด้ไปนี่จากและเด้ ไปก่อน